สมาชิกยิ้มได้ เรายิ้มด้วย เงินกพสเย้
สวัสดีค่ะวันนี้ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะคะ ก็มาเยี่ยมลงพื้นที่เยี่ยมสมาชิกของสหกรณ์การเกษตรพายุนะคะ ซึ่ง สหกรณ์การเกษตรพายุก็เป็นสหกรณ์ที่ ใช้เงินทุนของกองทุนพัฒนาสหกรณ์ในการนำเงินกู้มาให้สมาชิกกู้ในการส่งเสริมอาชีพนะคะ ดังนั้นนะคะก็อยากจะคุยกับท่านประธานนะคะว่ามีแนวคิด ในการบริหารยังไงที่จะเอาเงินที่มีความหลากหลายของโครงการมาต่อยอดในการประกอบอาชีพให้สมาชิกคะ
จริงๆแล้วในเรื่องของการประกอบอาชีพ สิ่งที่สำคัญที่สหกรณ์ก็ สนับสนุนสมาชิกนี่มันเป็นหลักสำคัญอยู่แล้ว เพราะว่า สมาชิก มีการกู้เงินจาก สถาบันการเงินกับสหกรณ์ นี้เมื่อกู้แล้ว กู้ไปก็ต้องให้เกิดรายได้ ถ้าเกิดรายได้ก็จะเป็นสิ่งที่ การพัฒนาของเขาที่จะ อยู่ได้สหกรณ์ก็เลยต้องหาวิธีว่า สมาชิกเขาทำอะไรอยู่บ้าง การเกษตรเราจะมีการเกษตรทำอะไรอยู่บ้าง ในด้านการเกษตร ก็ เมื่อรู้แล้วว่าสมาชิกทำอะไรข้อมูลทำอะไรอยู่บ้างอันนี้ก็ต้อง เป็นหน้าที่ของสหกรณ์ที่ส่งเสริมก็ ต้องประสาน ก็ดีที่ได้กรมมีแนวทางให้กู้ในเรื่องของ การประกอบอาชีพดอกเบี้ยต่ำ แล้วก็ได้ เก็บข้อมูลสมาชิกที่มีความประสงค์ ด้วยอย่างเช่นโครงการ น้ำโซลาร์เซลล์นี่มันก็ไม่ต้องไปใช้ เนื้อที่เยอะก็จะได้น้ำขึ้นมา บ่อนอกจากใช้ที่แล้วก็ต้องอาศัยน้ำฝนถ้าฝนไม่มา น้ำบ่อก็ไม่มี แต่ว่าน้ำใต้ดินมันก็มี แต่ก็เพื่อเป็นการ ประหยัดด้วย ก็ส่งเสริมสมาชิกอยู่แล้วก็ อยากให้สมาชิกเขาได้ทำอันนี้ก็คู่กับผมมา
ค่ะ
แล้วก็โครงการเลี้ยงวัวนี่นะครับเลี้ยงวัวนี่ก็ ช่วงก่อนหน้านี้มันมีราคาดีแล้วก็ในการเลี้ยงนี่มันก็ สามารถที่จะ ได้มูลสัตว์ได้ปุ๋ย แล้วก็ มันเป็นการที่ ลงทุนน้อย
ค่ะ
แต่ถ้าอาหารเสริมบ้างก็ บริการที่สหกรณ์ก็เอื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เรา จุดใหญ่ใจความเราเนี่ยสหกรณ์เนี่ยอยากให้สมาชิกมีรายได้เยอะๆไม่ได้อยากให้มีหนี้เยอะๆได้มีรายได้แล้วก็มา
ใช่
ให้หนี้ลดลงลดลงตอนนี้กำลังดูอยู่ว่า เมื่อเรานำโครงการนี้มาสู่สมาชิกเนี่ย สมาชิกดีขึ้นไหม ลดหรือไม่ลด จะลดหรือจะเพิ่ม เปรียบเทียบกับ คนที่ไม่ได้ ทำโครงการไม่สนใจโครงการอย่างนี้ เราก็จะเอาคนที่สนใจโครงการต่างๆมีหมูมีวัวมีข้าวโพดอันนี้กรมส่งเสริมช่วยเรามา
ค่ะ
เราก็ต้องดูที่ว่าสมาชิกเขาพร้อมที่จะทำไหม แต่ตอนนี้เพิ่งทำมา ก็ยังไม่ได้เก็บข้อมูลข้าวโพดปีที่แล้วก็เก็บข้อมูลก็ถือว่ามีรายได้ สูงกว่ารายจ่าย แต่ทีนี้เรากำลังดูอยู่ว่ารายได้ที่ได้ไปเนี่ยส่วนหนึ่งใช้ ในค่าครองชีพ อีกส่วนหนึ่ง <coughs> สามารถนำมาชำระหนี้ได้บ้างไหมเท่าไหร่
ค่ะ
โครงการอื่นก็เหมือนกัน มันถึงจะไปวัดได้ว่าชี้วัดได้ว่าทางรอดทางเลือกอะไรสมาชิกเหล่านี้ อันนี้ก็ด้วยคณะกรรมการด้วยทางสหกรณ์ ฝ่ายสำนักงานก็จะได้ จัดหาซื้อวัสดุต่างๆอำนวยความสะดวกให้แล้วแต่สมาชิกถ้าท่านใดมีวัสดุส่วนไหนที่ไม่จำเป็นต้องใช้บริการก็ไม่เป็นไรก็ส่งเสริมไปใครมีอุปกรณ์วัสดุอะไรอยู่แล้วก็จะได้ลดต้นทุนลง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มี ก็ดีเพราะว่า ได้จากกรมเนี่ยมันดอกเบี้ยมันถูก
ใช่ค่ะ
นะครับ ถ้าแหล่งสถาบันเงินอื่นที่สหกรณ์ไปต่อมามันก็จะแพง
ใช่
ก็ประมาณนี้ครับ
ค่ะก็สรุปก็คือสหกรณ์ก็มีการนำเงินกู้นะคะก่อนที่จะให้กู้ก็มีการสำรวจความต้องการของสมาชิกก่อนเนาะนะคะแล้วคนที่ อยู่ใกล้ชิดกับสหกรณ์อีกท่านหนึ่งนะคะก็ท่านเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมที่อยู่ในพื้นที่นะคะก็เดี๋ยวให้แชร์ประสบการณ์ในการแนะนำส่งเสริมหน่อยค่ะว่าในการมาดูแลสหกรณ์ที่จะแนะนำให้เขาประกอบอาชีพหรือในการที่จะขอกู้เงินต่างๆนะคะมีการแนะนำส่งเสริมในพื้นที่ยังไง
ด้วยของพี่พรนะคะค่ะ
กลุ่มส่งเสริมหนึ่ง
ก็ของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์หนึ่งนะคะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมที่เป็นพี่เลี้ยงนะคะ
พี่เลี้ยง
ที่เป็นพี่เลี้ยงที่ดูแลสหกรณ์การเกษตรพายุอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือน้องแอนนะคะเพราะทุกคนจะรู้จักกันในว่าหัวหน้าแอนเนาะนั่นก็พูดหัวหน้าแอนค่ะ ปกติแล้วเนี่ยของเราเนี่ยหลังจากที่ทาง เราก็รับนโยบายมาจากของกลุ่มบริหารเงินทุนเขานะคะ กลุ่มพัฒนาบริหารเงินทุนเนี่ยก็หลังเราก็แนะนำให้สมาชิกเนาะอันดับแรกเนี่ยให้สหกรณ์ในการที่จะเข้าร่วมโครงการไปสำรวจสมาชิกก่อน แล้วหลังจากนั้นในการสำรวจสมาชิกเสร็จเรียบร้อยเนี่ยในขั้นตอนการไปสำรวจสมาชิกเนี่ยเราก็จะให้เจ้าหน้าที่ส่งเสริมเนี่ยมาแนะนำวิธีการเดี๋ยวจะลองให้ฟังเสียงน้องแอนดูว่า แนะนำวิธีการยังไง แต่ว่าจุดประสงค์หลักของพวกเราแล้วเนี่ยหลังจากที่สหกรณ์ได้เงินทุนมาเนาะสหกรณ์น่ะต้องกู้หลังจากได้เงินกู้มาจากพวกเราเสร็จแล้วเนี่ยต้องใช้เงินกู้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์อย่างนี้นะคะเราต้องไปติดตามสมาชิกอย่างวันนี้เรามาติดตามสมาชิกเนี่ยปรากฏว่าสมาชิกก็ใช้เงินกู้ได้ตรงตามวัตถุประสงค์ แล้วสมาชิกมีความอยู่ดีกินดี เราก็เห็นได้ชัดนี่คือผลสำเร็จแต่ว่าระหว่างทางเดี๋ยวจะให้น้องแอนนะคะพูดว่าระหว่างทางเนี่ยคือ การแนะนำส่งเสริมของสหกรณ์นี้มีอะไรบ้างที่เป็นไฮไลท์อะไรน้องแอนพูดให้สมาชิกฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ในฐานะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์นะคะก็ จะให้คำแนะนำสหกรณ์นะคะในการที่จะ ส่งเสริมสมาชิกนะคะให้มีอาชีพเสริมนะคะนอกเหนือจากการทำนานะคะโดยมีการกู้เงินนะคะยกตัวอย่างอย่างพี่ลุงลาวันนะคะกู้เงินจากสหกรณ์ซึ่งสหกรณ์ก็ได้ไปกู้เงินจากกองทุนพัฒนาสหกรณ์มาอีกทีหนึ่งนะคะในอัตราดอกเบี้ยต่ำซึ่งจะส่งผลให้ก็คือสมาชิกเนี่ยมีต้นทุนในการประกอบอาชีพนะคะหลังฤดูการทำนาที่ค่อนข้างต่ำกว่า เกษตรกรคนอื่นนะคะที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสหกรณ์อันนี้เป็น ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ
วันนี้ก็ถือว่าได้มาหาสมาชิกที่เป็นตัวอย่างเนาะที่เรามาเยี่ยมสมาชิกที่กู้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์นะคะ ในการ เลี้ยงหมูนะคะ ค่ะ
ผมซื้อประเสริฐจีดังดาครับ
ค่ะกู้เงิน
ลูก สมาชิกสหกรณ์กลุ่ม10ครับ
สหกรณ์การเกษตรพายุเนาะ
ครับ
กู้เงินของสหกรณ์เท่าไหร่เงินกู้เท่าไหร่
55,000
55,000เพื่อมาลงทุนในการเลี้ยงหมู
ครับ
นะคะ ตลาดล่ะคะไอเลี้ยงแล้วก็จะมีเขาขายให้ไผ
ก็เป็นเครือข่ายครับ
เครือข่ายจากไหนคะ
เป็นเครือข่ายของสหกรณ์เองของสมาชิกครับ
อ๋อสมาชิก
ว่ากลุ่มเลี้ยงหมูเขาก็จะมีเครือข่ายของเขา
อืม
คือมีงานมีอะไรก็ติดต่อหากันตลอดแล้วก็เช็คราคาหมูอยู่ตลอดครับ
อ๋อ
ราคาตามท้องตลาด
อืม
ถ้า ค่าไปส่งเขาส่งเป็นเนื้อสำเร็จก็ราคาอย่างหนึ่งถ้าเขามาจับไปค่ายเองก็ราคาอย่างหนึ่งครับ แต่ว่าตอนนี้ประมาณ60 62โลละ
กิโลละ อ๋อถือว่าราคาสูงไหมคะ
ใหม่ครับ ลง แต่ก่อน90ถ้าผู้เลี้ยงหมูถ้าจะอยู่ได้อยู่ตัวก็ประมาณไม่ต่ำกว่า90ครับ
อืม
หมูเป็นด้วยล่ะ90
เราก็คือสหกรณ์พายุนะคะ ก็คือเราจะเล็งเห็นความสำคัญของสมาชิกเป็นอันดับแรก ก็คือดอกเบี้ยต่ำเราได้เงินกู้มาจากกรมดอกเบี้ยร้อยละบาท แล้วก็จะมีเงื่อนไขจากกรมว่ามาจ่ายให้สมาชิกได้ไม่เกินร้อยละ3มันจะเป็นถ้าคิดถึงรายได้แล้วมันจะน้อย แต่เราไม่คำนึงถึงตรงนั้น เราคำนึงถึงสมาชิกเป็นหลักว่าทำยังไงสมาชิกจะได้ต้นทุนที่ถูกที่สุด เราก็เลือกต้นทุนตรงนี้มาให้สมาชิก ซึ่งตัวเพราะสมาชิกอยู่ได้สหกรณ์ก็อยู่ได้ ต้องขอบคุณทางกรมส่งเสริมทางจังหวัดที่นำโครงการดีๆ ลงมาให้สหกรณ์นะคะ แล้วก็น้อยให้สมาชิกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็ลดต้นทุนลดค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตค่ะ